จริงไหมฮะ
สวัสดีครับ
เหลือการพนัน
เบิ่งอำนาจเจริญมื้อนี้เรามาอยู่ที่
ซึ่งเดี๋ยวลองลองดูนะ ว่าทำไงถึงจะ
ห้องประชุม
ปลอดการพนันอย่างแท้จริง
มหาวิทยาลัยมหิดล
นะครับเพราะว่ามันมันไม่ค่อยจะดี
นะครับจังหวัดอำนาจเจริญ เรามา
นะครับดังนั้นเนี่ยผมผมขออนุญาตใช้เวลาไม่มากนะเนื่องจากผมอาจจะต้องมีภารกิจต่อนะครับในวันนี้
เฮ็ดเวทีสมัชชาประชาชนคนจังหวัดอำนาจเจริญครั้งที่แปดนะครับเนาะ ในการ
นะ
เป็น
ก็จริงเสียดายว่าผมวันนี้มีสำนักงานจังหวัดมาด้วย
เป็นปีที่สิบของธรรมนูญประชาชนคนจังหวัดอำนาจเจริญ
ไม่ได้เชิญ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นสมการด้านสุขภาพ
สร้างสังคม สุขภาวะสู่เมืองธรรมเกษตรนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็มีหลายภาคส่วนมายังไงฝากฝ่ายเลขาสรุป
เดี๋ยวนี้เรา ได้รับเกียรติจาก
ผลการสัมมนาวันนี้ให้ให้ให้ทราบ
รักษาราชการผู้ว่าจังหวัดอำนาจเจริญมาร่วมในงานนะครับ
นะเพื่อเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการที่จะให้ส่วนราชการได้รับทราบ นะครับรับทราบ แนวคิดนะครับของภาค องค์กรภาคประชาชนในเรื่องต่างๆแล้วราชการเราก็จะได้ใช้เป็น
เดี๋ยวนี้ ร่อง ไปรักษาราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นก็ได้บอกแนวทางในการดำเนินงานของเมืองธรรมเกษตร
สิ่งที่จะ ร่วมเออ ผมบอกอำเภอบอกองค์กรปกครองท้องถิ่น นะครับบอกสถานศึกษาบอกทั้งหมดนะว่าวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเนี่ยจะต้องทำทุกหน่วยงาน อำเภอก็ต้องรู้เรื่องท้องถิ่นก็ต้องรู้เรื่องนะภาคประชาชนก็ต้องรู้เรื่องสถานศึกษาต้องรู้ นะครับไม่งั้นมันไปไม่ได้มันจะกลายเป็นราชการที่ทำงานในในช่องของตัวเองไม่ได้ต้องทำในช่องของตัวเองเนี่ยให้มันเข้าเข้ากับวิสัยทัศน์
เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่ง คนจังหวัดอำนาจเจริญเรา มาในงานนี้ หลายครับเดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
นะเนี่ยอย่างท่องเที่ยว สร้างสุขภาพใช่ไหมทางสาธารณสุขก็ต้องมาดูเออมันสร้างยังไงอย่างเงี้ยตัวอย่าง นะครับการเกษตรสร้างมูลค่าเกษตรต้องเข้ามาดู นะหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรนะ เรื่องสุขภาพหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขต้องเข้ามาเป็นเจ้าภาพอย่างนี้ นะครับ ถึงจะไปได้แผนของอำเภอแผนของท้องถิ่นแผนของตำบลหมู่บ้านก็ต้องมาสอดคล้องแผนของภาคประชาชนต้องมาสอดคล้องกันเชื่อมโยงกัน ครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตให้เป็นข้อสังเกตนะซึ่งผมเองก็เรียนตรงๆนะก่อนที่ผมจะมาเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดผมไม่มีความรู้เลยเรื่องนี้ แผนพัฒนาจังหวัดวิสัยทัศน์จังหวัดไม่น่าเชื่อนะผมเป็นนายอำเภอ เป็นนายอำเภอเป็นปลัดจังหวัดไม่รู้เลยคือไม่ใช่ไม่รู้อ่ะคือรู้แต่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไร เราก็ทำงานตามบทบาทอำนาจหน้าที่ของเราไปเรื่อยมันสเปะสปะ พอมาเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดถึงว่าโอ้เฮ้ยเรามีจุดอ่อนตรงนี้ นะทุกจังหวัดจะเหมือนกันมีจุดอ่อนคือเราไม่สามารถเชื่อมโยงวิสัยทัศน์จังหวัดให้เข้ากับส่วนงานต่างๆทั้งภาครัฐภาครัฐวิสาหกิจภาคประชาชนภาคประชาสังคมอะไรเนี่ย เชื่อมโยงไม่ได้ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างความเชื่อมโยงดีใจที่จังหวัดอำนาจเจริญเราเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อมโยงได้ค่อนข้างดี นะครับ ก็เลยเหลือบางส่วนที่อาจจะยังงงๆนะ ว่าคืออะไรก็ยังทำงานแบบเดิมๆนะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยๆสร้างความเข้าใจ อย่างผมเคยพูดในที่ประชุมของท่านศึกษาธิการจังหวัดว่า เนี่ยเรามีแผนพัฒนาแผนพัฒนาการศึกษา แต่ปรากฏว่า ครูอาจารย์ที่สอนอยู่ตามโรงเรียนต่างไม่รู้แผนนี้เลย ไม่รู้เลยว่าแผนคืออะไรอย่างนี้ไม่ได้ผมก็บอกที่ประชุมอย่างนี้ไม่ได้แล้ว นะฮะมันไม่มีประโยชน์อ่ะไม่มีประโยชน์ทำเสียเวลาเปล่าๆทำกับไม่ทำไม่ต่างกัน นะเนี่ยฮะคือการเชื่อมโยงการเชื่อมโยงเรื่องต่างๆนะผมอาจจะไม่ได้เจาะลงรายละเอียดของของวัตถุประสงค์ของการ เชิญทุกท่านประชุมวันนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ให้ภาพภาพกว้างๆในนามของจังหวัดก็ยินดีนะครับยินดีที่จะสนับสนุนงานของภาคประชา สังคมภาคประชาชนทุกเรื่องอย่างเต็มที่นะต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่ได้ให้ความกรุณา ทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆนะครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงฮะทั้งเพราะอะไรผมอาจจะเรียกไปถูกพอช อะไรของ คุณวิรัตเนี่ยนะฮะเนี่ยผมอาจจะเรียกไม่ถูกเนี่ยท่านช่วยโอ้โหช่วยแบบแต่ก่อนผมไม่รู้เรื่องเลย อ๋อเหรอเออดีนะพอมาอยู่จังหวัดถึงรู้อ๋อมันมีความเชื่อมโยงอย่างนี้ ใช่ไหม เราสามารถที่จะเชื่อมโยงการทำงานกันได้รวมทั้งท่านพี่น้องอสมในนี้น่าจะมีพี่น้องอสมหลายท่านสาธารณสุขไม่ได้อสมแต่ รับประกันเสร็จมาซ่อมซ่อม นะไม่เหลือนะเนี่ยทั้งที่ท่านเหล่านี้ไม่ได้ เป็นเดือนแต่พวกเคยแต่ท่านกลับมีจิตใจที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ช่วยเหลือพี่น้อง ในฐานะที่ท่านสามารถพอจะมีกำลังที่ทำได้เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้การสนับสนุนการทำงานของภาคราชการมาโดยตลอดและผมก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านก็พร้อมที่จะสนับสนุนการทำงานในต่อไปนะก็ขอบุญกุศลนี้ขอทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงท่านอย่าให้มาก้ำกายคิดหวังสิ่งใดก็ขอทุกท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกๆเรื่องครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยครับครับขออวยพรให้การจัดการประชุมครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับ ในระบบราชการนะอ่ะ เป็น บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ไม่ไม่ได้ไม่นั้นลงไม่ได้ ไปจริงถ้าไม่อ่านลงไม่ได้นะฮะ นะฮะเอาจริงๆอ่ะอยู่ๆผมอ่ะครับสวัสดีครับผมลงไปเลยคนจะงงว่าทำไมไม่เปิดเลยเนี่ยใช่ไหมครับพูดเลยนะนะฮะไม่อยากให้เครียดเกินไปนะฮะเดี๋ยวมันเป็นวิชาการมากเลย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดการประชุม เวทีสมัชชาประชาชนของจังหวัดอำนาจเจริญครั้งที่แปดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
คือ รองผู้ว่าราชการที่มีวิสัยทัศน์ คือผู้เร่งรัดนโยบายให้รู้ผล คือผู้นั่งอยู่ในหัวใจประชาชน คือผู้บันดลให้งานบันดาลใจ คือผู้นำจังหวัดที่กล้าแกร่งที่แก่กล้า คือผู้นำพาพัฒนางานให้สดใส คือผู้ประสานพลังภาคีเครือข่ายเป็นกลไก นามนั้นไซท่านธนูสินชัยศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญขอเรียนเชิญทุกท่านได้แสดงความขอบพระคุณท่านประธานในพิธีอีกครั้งหนึ่งด้วยครับผม ครับ
จริงๆตบมือไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ของของราชการก็ต้องให้ตบมืออีกครั้งหนึ่งนะทั้งที่จบไปแล้วขอบคุณมากครับพูดเล่นนะขอบคุณมาก
ครับท่านประธานครับขออนุญาตนะครับก็คือจะมีการถ่ายภาพอยู่นะครับแล้วก็จะมีการแนะนำทางท่านประธานแล้วก็ภาคีเครือข่ายแล้วก็จะมีพิธีมอบยื่นข้อเสนอในบนเวทีในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ขึ้นบนเวทีครับผมขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญท่านวิเชียรพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับท่านบำรุงเป็น